Potato คือมันฝรั่ง สามารถใช้มันฝรั่งได้นะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ใช้หัวไชเท้าแทนได้นะคะ คือใช้พวกที่ตระกูลหัวแล้ว น้ำใส ใช้ได้ แต่ไม่ใช่เอาแครอทมาทำนะคะ น้ำแครอทก็จะเป็นสี นู้นเลย สีส้มเลยนะคะ มันก็จะมองดูเส้นใยได้ยากถ้าเป็นสีส้มจะ คล้ายๆกันกับลักษณะของแบคทีเรีย มันเทศได้ ก็คือมันที่เป็นสีขาวใช้ได้นะคะ หรือบางคนก็บอกว่าใช้ข้าวก็ได้เหมือนกันน้ำซาวข้าวนะคะ
คุณภาพไม่ต่างกันใช่ไหมครับ
คุณภาพต่างกัน
อ๋อ
นะคะคุณภาพต่างกันแต่ตัวนี้คือทำง่ายสุด
มันฝรั่ง มันฝรั่งดีที่สุดอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมันฝรั่งดีที่สุดแต่ถ้า
เปรียบเทียบกับอันนี้
เปรียบเทียบกับตัวนี้ใกล้เคียงกันเลย ตัวนี้จะดีกว่าข้อดีที่ว่าน้ำใสกว่า เพราะมันฝรั่งมันจะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเก็บไม่ค่อยได้นาน สมมติว่าซื้อตัวนี้มามันจะเน่าเร็ว แต่ถ้าเป็นมันฝรั่งจะเก็บได้นาน นะคะ ถ้าเป็นบ้านเราตัวนี้ถูกสุด เดินตลาดได้เลย เอาตัวนี้มาทำก็ได้นะคะ ให้เป็นมันฝรั่งที่เมืองนอก เขาใช้กัน แต่ถ้าเป็นโซนเอเชีย ตอนนี้เขาก็ใช้ตัวนี้แล้วหัวไชเท้าแทนนะคะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
ก็หนึ่งคือมันฝรั่งสัดส่วนในหนังสือจะเป็น1กิโลนะคะ แต่หมายจะครึ่งหนึ่ง นะคะ ก็คือ มันฝรั่งตัวหัวไชเท้าครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ส่วนผสมที่2ก็คือ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลกลูโคลินตัวนี้คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว กลูโคสก็ได้เด็กโทสก็ได้ ตัวนี้ซื้อได้ตามร้านขายยา ตัวนี้ซื้อมาจากแมคโครนะคะ ด้านในแมคโครนะคะ แล้วก็ส่วนผสมต่อมา วุ้นนะคะ วุ้นเอายี่ห้อที่ถูกที่สุด เพราะอะไรเราไม่ได้กินเอง ประหยัดต้นทุนนะคะ แต่ตัวนี้ก็ ประมาณถุงละเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> นะคะ เพราะว่าซื้อเป็นแพ็คใหญ่
ผมวุ้นที่เขาใช้ทำขนมมาเปล่า
ใช่ค่ะวุ้นที่ใช้ทำขนมเอาราคาที่ถูกที่สุดยิ่งดีนะคะ แค่เอามาให้ มันแข็งตัวแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้อาศัยอะไรเลยนะคะ ตัวนี้สัดส่วน มันฝรั่งหัวไชเท้าครึ่งโล น้ำตาล50กรัมวุ้น50กรัม ตัวนี้มันถุงละ25ก็ใช้2ถุงนะคะ อันนี้ไม่ชั่งให้แล้ว อย่างละ ครึ่งโลครึ่งโล อันนี้ชั่งให้หน่อยค่ะ เอา50กรัมอันนี้เลยชั่งเลย ชั่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะ ต้ม อันนี้หั่นเป็นมันฝรั่งเลยให้หน่อยค่ะ หั่นบางๆหั่นประมาณนี้นะคะ ช่วยกันเลย
ปอกเปลือกไหมฮะ
ที่
คู่ไปครับเทนี่เลย
เทเลยค่ะเทใส่ได้เลย ถามว่า จะหั่นเป็นลูกเต๋าไม่ต้องปอกค่ะเอาเลย
วางนิ้ว
ระวังไม่เอานิ้วนะคะ พยายามหั่นให้เป็นวงกลมอย่างเงี้ยค่ะ
นิ้วไม่ต้อง
ให้มันเป็นวงกลมโอเค ถามว่าหั่นแบบนี้ได้ไหมได้เหมือนกัน ถ้าการหั่นแบบนี้ต้องเอาเปลือกมันด้วยเพราะว่ามันจะเละถ้าไม่เอาเปลือก แต่ถ้าการหั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้ ลูกเต๋ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันจะยึดมุมทุกมุมแล้วมันจะไม่เละง่าย แต่ถ้าเกิดหั่นเป็นบางๆ แล้ว เอาเปลือกมันออก มันจะเละง่ายมากนะคะ นี่ก็คือแล้วแต่ใครว่าจะทำเป็นลูกเต๋าก็ได้ หรือจะทำเป็นหั่นแบบมันฝรั่งเลก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่สัดส่วนที่ใช้ก็คือเท่ากัน ตัวนี้ มันจะได้มาฆ่าเชื้อเบื้องต้นก็คือการต้ม อีกกระบวนการหนึ่งที่จะฆ่าเชื้อก็คือออโตเคฟตัวนั้นอีกรอบนะคะ ก็เลยจะไม่มีเชื้อที่ปนเปื้อนไปกับวุ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใช้มันฝรั่งก็หั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้เผื่อเอาไปทำกับข้าวกินต่อ นะคะ
ตัวนี้ แล้วมันฝรั่งนี่แบบนี้ได้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้คือเราจะเอาน้ำมันฝรั่งก็หั่นแบบนี้ได้เหมือนกันก็คือลูกเต๋าหรือว่าเป็นแบบนี้ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน ก็ไม่ต้องปอกเปลือกนะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดปอกเปลือกมันจะเละเร็วนะคะเราจะตัวนี้จะต้มเอาแค่น้ำเอาสารอาหารที่อยู่ในน้ำเอาสารอาหารที่อยู่ในมันฝรั่งหรือหัวไชเท้าออกมา
ครับ
จะเอาแค่น้ำเขาไม่ได้เอาเนื้อ นะคะเพราะถ้าเกิดเอาเนื้อ น้ำจะขุ่นกากเกลือต่างๆก็จะมาด้วยแล้วกากเกลือต่างๆอาจจะ ลักษณะคล้ายกันกับ ลาดำลาเขียวเราจะแบ่งแยกได้ยากเราก็เลยเอาแค่เฉพาะแค่น้ำเขานะคะ โอเคพอเสร็จแล้วสัดส่วนน้ำนะคะจะใช้ทั้งหมด3ลิตร ในหม้อ2ลิตรแล้วก็ผสมน้ำตาลกับวุ้น1ลิตรนะคะทั้งหมดจะเป็น3ลิตร ตั้งไฟเลยค่ะอันนี้ตั้งไฟเลย นะคะ อันนี้ก็ผสมลงน้ำเลยน้ำในนี้เป็น1ลิตรนะคะในหม้อเป็น2ลิตร
เราตั้งไฟ มันต้องมีไอ้ที่ติดขึ้นมามันต้องมี
ปืนยิงค่ะมีไหม
ลองครับ
เอาไม่
เป็นแรงเกินไปอ่ะ
เดี๋ยวมันจะตั้ง
โอ้แรงเลย
น้ำให้เดือดก่อนแล้วค่อยเอาตัวนี้ลงจะได้สุกเร็วนะคะถ้าเกิดเอาลงเลยก็ใช้ไฟปานกลางแช่ไว้1
ทำไมมัน
ไปในวุ้น
คืน ไปอีกแต่สารอาหารจะไม่ออกไปข้าวฟ่างเราจะเอาเม็ดข้าวฟ่าง
ในน้ำ 1 ลิตร
แล้วถามว่าต้มน้ำที่เราทิ้งไป มันก็มีบางส่วนที่ออกไปเหมือนกันนะคะแต่การต้มจะเร็วกว่าการนึ่งมาก เราก็เลยใช้ต้มแทนก็ประหยัดเวลา
แล้วคือพวกถั่วแห้งๆอย่างนี้ก็ใช้ได้หมดเลยพวกถั่วเขียวพวก
นะคะ ใช้ได้ค่ะพืชธัญพืชใช้ได้แต่ถั่วเขียวไม่ค่อยนิยมจะเป็นเม็ด
เม็ดใหญ่
ลูกเดือยแต่ลูกเดือยจะแพงเม็ดข้าวโพดนะคะ
เหนื่อย
หรือใช้ข้าวเปลือกก็ได้บ้านเราข้าวเปลือกใช้ได้เหมือนกันข้าวอะไรก็ใช้ได้หมดเลยการต้มก็การแช่ก็คือแช่เอาเฉพาะที่มันเม็ดเต็มคืนนึงแล้วก็เอามาต้ม ต้มจนกว่าเม็ดมันจะกึ่งสุกกึ่งดิบ ครึ่งครึ่งก็คือสุก 50% นะคะแกะดูด้านในข้างนอกใสข้างในขุ่นเหมือน เม็ดสาคู เหมือนกันเลยตัวนั้นคือใช้ได้จะไม่ให้มันสุก มากเกินไปถ้าเกิดมันสุกมากเกินไปมันจะเกาะแล้วเส้นใยจะเดินได้ยาก นะคะ
สมัยข้าวฟ่างซื้อที่ไหนครับ
ข้าวฟ่างตอนนี้พี่ขวัญซื้อข้าวฟ่างมาจากที่ไหนคะ
กรุงเทพ
ค่ะราชบุรีค่ะ
แต่ตลาด ต้องเป็นแหล่งนะครับ
ใช่ค่ะต้องไปเป็นแหล่งเขาเพราะว่าข้าวฟ่างจะหาซื้อได้ยากมากหรือร้านอาหารนกแต่ถ้าเกิดบ้านเราถ้าซื้อง่ายๆก็จะเป็นข้าวเปลือกข้าวเปลือกก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ข้าวเปลือกข้อเสียตรงที่ว่ามันเป็นเม็ดยาวรีแล้วมันหยอดยากแต่ถ้าเกิดเป็นเม็ดข้าวฟ่างมันจะหยอดง่ายนะคะ เพราะว่าเม็ดกลมๆอ่ะเวลาหยอดนกป้อนจะหยอดได้ง่ายกว่าแต่ถ้าเป็นเม็ดยาวรีถึงจะคว้านเป็นแยกเม็ดเป็นเม็ดๆก็ตามจะหยอดยากมากอาจจะแบบหยอดเม็ดข้าวฟ่างไปได้แล้ว100ก้อนเม็ดข้าวเปลือกได้แค่10ก้อนอะไรเงี้ย
ต้องหยอดไปกี่เม็ดครับ
มันจะต่างกันนะ ปกติจะหยอด 10-20 เม็ดค่ะถ้าหยอดเยอะเส้นใยก็เดินได้เร็วถ้าหยอดน้อยเส้นใยก็เดินได้ช้าแต่ปริมาณดอกที่ออกเท่ากันเพราะมันกินขี้เลื่อยในปริมาณก้อนเท่ากัน
อ๋อ แต่จะเดินเร็วกว่า
แค่นี้เองใช่ค่ะจะเดินเร็วกว่า
มากก็เปลือง
ข้าวฟ่างโลนึงใส่ได้ประมาณ10 ขวด นะคะ เขาก็จะขายในปริมาณราคาขวดขวดละ8 บาท10 บาทแล้วแต่ ชนิดเห็ดแต่ส่วนใหญ่ก็คือขายราคา8 บาท จะใส่เยอะใส่มากใส่น้อยยังไงก็8 บาท ดังนั้นเขาก็ใส่แค่ครึ่งขวดนะคะ ถ้าเกิดเป็นวุ้นก็จะประมาณราคาเป็นขวด ที่เราเอามาพาใส่ตรงนี้ก็จะเป็นราคาประมาณ100เพราะวุ้นสามารถเก็บได้ข้ามปีแล้วเป็นหัวเชื้อพันธุ์ที่ดีถ้าเกิดเอาลงในข้าวฟ่างมันจะเก็บได้ไม่เกิน6 เดือนเชื้อก็จะแก่ก็ต้องมาทิ้งแต่ถ้าเป็นวุ้นมันจะเก็บได้นานก็คือเข้าตู้เย็นก็เก็บได้นานเลยเป็นหัวเชื้อถามว่าจัดจากดอกเห็ด พูดไม่ค่อยชัดเลยตัดจากดอกเห็ดลงมาในข้าวฟ่าง เลยได้ไหมเอาเนื้อเยื่อจากดอกลงข้าวฟ่างเลยได้ไหม ได้แต่โอกาสติดเชื้อหรือเวลาดูเส้นใยมันจะดูได้ยากเพราะถ้าเกิดลงในอาหารวุ้นมันจะเห็นเส้นใยได้ชัดเจนขึ้นนะคะพอข้าวฟ่างมันเดินไปทุ่งเม็ดข้าวฟ่างมันเดินไปข้างในแล้วติดเชื้อข้างในเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดเป็นวุ้นมันเดินแค่ผิววุ้นแล้วเราจะสังเกตเห็นได้หมดเลยว่ามันติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อนะคะเขาก็เลยจะเลี้ยงในวุ้นก่อนแล้วค่อยไปลงในข้าวฟ่างเพื่อดูว่ามันสะอาดที่สุดจริงๆหรือยังถึงเอาไปขยายต่อนะคะ
ใช่ครับ ถ้ามันติดในขวดมันติดจุดใดจุดหนึ่งคือต้องทิ้งหมดเลยไหม
ไม่เอาเลยใช่ค่ะถ้าเกิดหัวเชื้อติดแล้วเราไปหยอดก้อนอื่นก้อนของเราก็จะเป็นหมดเลย เราก็เลยเนี่ยค่ะเป็นขั้นตอนที่สำคัญต้องทำให้มันสะอาดที่สุดได้เฉพาะเชื้อเห็ดของเราห้ามให้ได้เชื้ออื่นเด็ดขาดเลยถ้าเกิดเห็นว่ามีจุดเล็กๆจุดเดียวที่เราเห็นแล้ว คัดแยกเอาทิ้งเลยเราจะไม่เอาเลย
น้ำเดือดแล้วครับ
อย่างข้าวโพดเนี่ยก็คือเราต้องใช้ข้าวโพดแห้ง
ใช่ค่ะข้าวแห้ง
น้ำเดือดแล้วครับ
น้ำเดือดแล้วเอาลงเลย แล้วลดไฟเลย ตัวนี้นะคะก็จะได้ประมาณ50 ขวด 40-50 ขวด นะคะ ตัวนี้ปริมาณสัดส่วนคือครึ่งโล50 กรัม50 กรัมน้ำ3 ลิตรนะคะ จำได้ใช่ไหม ทวนหน่อยมีอะไรบ้างคะ PDA
วุ้นหัวไชเท้าหรือว่า มันฝรั่ง
มันฝรั่งครึ่งโล
ครึ่งโล
กลูโคส
กลูโคส50 กรัม
50 กรัม
วุ้น
วุ้น 50
วุ้น 50 กรัม
50 วุ้นอย่างถูกที่สุด
น้ำเท่าไหร่คะ
น้ำ 3 ลิตร
โอเค
3 ลิตร
ตอนนี้ข้าวฟ่างมีเท่าไหร่คะ เรามีทั้งหมด40 คนไหมจะต้มข้าวฟ่างเท่าไหร่ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าข้าวฟ่างโลนึงได้กี่ขวด
แปะ
ฮะ
10 ขวด
ได้10 ขวดแล้วตอนนี้เรามี40 คน43 42 คน
ปีละ50
เราจะ4 โล <laughs> ให้คิดกลับมานิดเดียวเองอ่ะ <laughs> นะคะตอนนี้ก็จะนึ่งต้มข้าวฟ่างประมาณ4 โลนะคะ4 โล 2 ขีดเนี่ยเป๊ะมาก
ถ้าเกิดว่ามันสุกเกินไปครับมันมีผลอะไรไหมอย่างที่ข้าวฟ่าง
ถ้าสุกเกินไปมันก็จะมีน้ำแล้วมันก็จะเกาะกันแน่นแล้วเส้นใยมันจะเดินยาก
อืม
10 ขวด <laughs> ข้าวฟ่าง1 กิโลได้ประมาณ10 ขวดนะคะ แล้วถ้าเป็น วุ้น ตอนนี้สัดส่วนครึ่งกิโลได้ประมาณ50 40-50 ขวด นะคะ เสร็จแล้วเรา
ขอโทษครับวุ้นหนึ่งขวดได้
ได้ ขยายเชื้อได้กี่ขวด
หยอดลงในข้าวฟ่าง
ได้ประมาณ100 ขวด
ได้100
ถ้าตัด1 คูณ 1 ตารางเซนประมาณ100 ขวด เดี๋ยวเราขน ขวดขึ้นมารอเลยดีกว่า แล้วพี่เฝ้าหม้อเลยค่ะถ้าเกิดเป็นการต้มข้าวฟ่างนะคะจะใช้ไฟแรงเลยแต่ว่าต้องคนตลอดเวลาเพราะเกิดไม่คนข้างล่างจะไหม้ข้างบนก็จะยังไม่สุกนะคะก็เลยจะใช้แรงงานพี่เขาเฝ้าหม้อ
ฟอร์มอ
ตลอดเวลาให้พี่เขาเป็นคน
เป็นอาจารย์เทคนิคเลยครับ
ต้องคนให้มันเย็น
ต้องคนให้
งั้นอาจารย์เทคนิคทำให้ดูเลยค่ะ
ความร้อนมันลดลงไม่งั้นไอน้ำมันจะเยอะเกินไปแต่อย่าให้เย็นไปเดี๋ยวมันจะแข็ง
ใหญ่กว่าเทคนิคใช่ไหม ผอเทคนิคเนี่ย
ได้ยินหรือเปล่า
ให้มัน warm ๆให้มัน warm
ใช่
ๆนี่ก็เตรียมเท
เดี๋ยวพี่วันสาธิตให้ดู
มาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะสองกระบวยนี้ปริมาณเท่ากันนะคะก็จะให้ตักสองฝั่งเดี๋ยวจะมีตากล้องเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะถ่ายรูปทุกกระบวนการนะคะก็จะจับภาพถ้าภาพไหนตลกตลกเขาก็จะเอาไปลงเลย <laughs> อันนี้คือได้แล้วนะคะสังเกตว่าไอ้น้ำจะขึ้นนิดเดียวเล็กน้อยแล้ว สองกระบวยนี้เท่ากันถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวตักให้ดู ค่ะ เป๊ะเลย ดังนั้นก็ตักมากระบวยหนึ่งสัดส่วนกระบวยหนึ่งนี่คือพอดีแล้วนะคะเอาเต็มกระบวยเลย สัดส่วนที่ใช้ได้ประสิทธิภาพแล้วได้เชื้อเยอะเหมือนกันถามว่าตักสองกระบวยได้ไหมได้แต่ปริมาณเชื้อที่ได้ก็เท่ากันกับกระบวยหนึ่ง เพราะวุ้นเส้นใยจะเดินแค่ผิววุ้นนะคะจะไม่เดินแทรกลงไปแต่ถ้าเกิดเป็นข้าวฟ่างเส้นใยจะเดินลงไปทุกเม็ดข้าวฟ่าง เสร็จแล้วนะคะห้ามโดนคอขวดไหลขวดเด็ดขาด ถ้าเกิดใครโดน มี ตัวหยดน้ำตัวนี้ก็คือน้ำวุ้นเราเนี่ยแหละน้ำ PDA เราเนี่ยแหละ โดนปุ๊บเทไปล้างขวดใหม่ต่อแถวใหม่อันนี้ให้ทำคนละขวดเองนะคะง่ายๆนะคะก็ขอก่อนขอนิดนึงให้หยดน้ำมันหายไป ให้หยดน้ำมันหล่นลง แล้วก็ปึ๊บแค่นี้เสร็จแล้ว นะคะเทคนิคก็คือห้ามโดนคอขวดแค่นั้นเองสำลีที่ใช้อาจจะใช้สำลีหรือเศษผ้าก็ได้แต่ตัวนี้คือดับไฟง่ายแต่ถามว่าราคาพวกที่ราคาประหยัดก็คือเศษผ้าที่เราอุดฝาเมื่อเช้านะคะเราก็เลย มีปัญหาเรื่องไฟไหม้บ่อยแล้วเศษผ้าไหม้แล้วดับยากนะคะเราก็เลยให้ใช้ตัวนี้แทนเพื่อที่จะไม่ตกใจแล้วดับได้ง่ายแล้วร้อนคือหยุดหายร้อนเร็วถ้าเกิดเป็นเศษผ้าอาจจะติดมือไหม้ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลย ตัดปัญหา เพื่อความปลอดภัยของทุกคนตัวนี้ใช้เศษผ้า4แผ่นนะคะ ทำให้มันเป็นเดียวกันให้มันเป็นชิ้นเดียวกันก็คือขี้ออกก่อนแล้วค่อยมารวมเป็นแผ่นเดียวกัน นะคะ ปิดให้แน่นได้แต่ไม่ใช่ว่าแน่นจนเปิดไม่ออก ถ้าเกิดยิ่งแน่นยิ่งดีแต่ <laughs> คุณผู้ชายจะปิดแน่นมากแล้วพอไปทำอาจจะโดนผู้หญิงพี่ผู้หญิงเขาได้ขวดนี้มาอะไรเงี้ยเปิดไม่ออกเชื้อหล่นก่อนตัดเชื้อใหม่เปิดอีกเปิดไม่ออกอีกเชื้อหล่นก่อนนะคะก็ปิดให้แน่นแต่ไม่ใช่แน่นจนเปิดยากนะคะก็หมุนลงไปให้แน่น นะคะแค่นี้เอง แต่ไม่พยายามอย่าเอาสำลียัดลงไปเยอะถ้าเกิดยัดลงไปเยอะแล้วเราจะไม่มีพื้นที่ในการดึงสำลีออกนะคะให้มันเหลือพื้นที่นิดนึงแล้วก็ปิดกระดาษหนังสือพิมพ์อีกรอบนึง หนังยางไปไหนแล้วเมื่อกี้ แล้วก็รัดหนังยางอีกรอบนึงนะคะก็เสร็จแล้วแล้วก็ไปเรียงที่ชั้นได้เลยตัวนี้ยังไม่ต้องเขียนชื่อ แต่ให้สังเกตช่วยกันเพราะว่ายังไม่เขียนชื่อนี่แหละอาจจะเป็นของเราได้ นะคะอันนี้ให้ทำช่วยกันไว้ก่อนเฉยๆต่อแถวทำได้เลยค่ะสองฝั่ง
แล้วกระบวย
ตักค้างแบบนี้
โอเคได้ครับได้ครับได้ครับ โอเคครับ นี่คือข้าวฟ่าง ไฟแรงก็ต้องคนตลอดเวลา
ใช่เดี๋ยวข้างล่างไหม้
อยู่ข้างล่างไหม้ ต้มข้าวฟ่าง จะดูว่าใช้ได้แล้วก็ ตรงกลางเป็นขุ่นๆข้างนอกใสๆประมาณ
ข้างนอกใส
50% ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ไฟแรงๆประมาณ30 นาที คนตลอด ระวังก้นมันติดกระทะแล้วก็
แล้วก็ตอนต้มเริ่มเอาน้ำ สูงกว่าระดับหัวประมาณ1ข้อนิ้ว
1ข้อนิ้วก่อนต้ม
พอได้ก็จะประมาณพอดีพอดีกันน้ำก็จะลดไปถึงร้อยนะ
ต้องแช่1คืนด้วย
ใช่
ตามนั้น
ต้องเอามาผึ่งให้มา
ใช่ค่ะ ระวังนะข้างล่างนะคะมันจะกระเด็นมามันร้อน
อันนี้ก็เอามาตาก อันนี้เวลาน้อยใช้ทางลัดก็คือผสมขี้เลื่อย
เวลาน้อย อบ
คือจะพูดภาษาอะไร
จบไปเลยนะ จ้า
อันนี้มันต้องหมาดระดับไหนอะ
ประมาณ 60%
เหลือหรือหายไปเหลือ60%
ความชื้น 60%
อ๋อ
ถามว่าหมาดประมาณไหนก็จับดูแล้วไม่มีน้ำเกาะ ใช้ได้ แต่ว่าไม่ใช่จนแห้งแห้งจนแบบ
อ่ะ
อื
แห้งเลยอ่ะ
ม
เข้าใจใช่ไหม
ครับ
คืออันเนี้ยจับดูจะรู้ว่ามันมีน้ำใส่แค่ครึ่งขวดพอนะคะตัวนี้
ครึ่งขวด
ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ โอเค แล้วก็ปิดกระดาษหนังสือพิมพ์ประมาณ3อัน ไม่ใช่ปิดสำลีนะพูดผิดตลอดเลยปิดสำลี3อันนะคะแล้วก็ปิดกระดาษหนังสือพิมพ์เหมือนเดิม ยิ่งพูดเร็วยิ่งพูดไม่รู้เรื่อง ค่อยๆใส่ทีละน้อย
ครึ่งขวดเหรอครับครึ่งขวด
ๆใช่ค่ะใส่ครึ่งขวดพอ
ก็เดี๋ยวตอนเติมต้องตีให้มันแตกครับ
ขนาดนี้ไหมครับ
โมแม่แล้วมั่ว
เมื่อกี้ผิดนะครับ
สำลี3ชิ้นหนังสือพิมพ์เหมือนเดิม
มาให้เติมมั้งเนี่ยโอ้โห
เอาไปเล่นเอาไปเล่น
มาจากส่วนเท่าไหร่
แต่กล้องไม่เห็นยิ้มเลยอะ
มีมด
มีใครยังไม่ทำไหมคะ
ครึ่งขวดเหรอพอแล้วมั้ง
แล้วขวดไปไหนครับ
เอาครับใครจะลองต่อครับ
ค่ะปิดสำลีแล้วก็ปิดกระดาษเหมือนเดิมค่ะ
ต้องมาจากการ
หม้อฮะ
เตรียมดูขวดที่เตรียมไว้
ขวดที่เตรียมนะฮะ ปากนี่ห้ามโกยห้ามโดนเชื้อนะฮะไม่นั้นเดี๋ยวจะ ห้ามโดนปากขวดเดี๋ยวมันจะติดเชื้อที่ปาก ฮะนี่ก็ต้องอัดด้วย อุณหภูมิ 121 เพื่อฆ่าแบคทีเรียนะฮะ นี่ก็เป็นหนัง เป็นสำลีแล้วก็หุ้มด้วยหนังสือพิมพ์อีกชั้นหนึ่ง
เหมือนขวดนี้ไม่สะอาดเลย มีขี้หนูพี่ยกไหมคะยกใส่เลย
3-4 เซน
เอาขวด
พี่ว่า
เข้าฟ้าแล้วก่อน ใช้แรงงาน
เราไปไม่ขบวนนะครับ เอาไม่เอาตรงนี้หรอก เอาตรงนี้เลย
เอามือให้มันตรงกันนะคะมือจับให้มันตรงกัน ตรงไหม
คิดว่าตรง
เป็นอะไรมาไม่รู้เลยนะคะ ถ้าเกิดติดเชื้อนี่แสดงว่าเขาทำไม่ถูก โอเค เหยียบเลยค่ะเหยียบขึ้นเลย
เหยียบ
วางเลย
ใช้ 121 องศา แล้วก็ใช้แรงดัน
ตัวนี้ปิดเหมือนกันกับยางรถยนต์ล้อรถยนต์
5 ปอนด์
นะคะปิดให้ตรงข้ามกันแค่นั้นพอใช้แรงงานคนเดียวพอน่าจะพี่อ้วนก็ได้มั้งดูตัวใหญ่
ด้านนี้ไม่ได้ครับด้านนี้
1 บาร์15 ปอนด์ก็อุณหภูมิ 121
ได้ครับ
หมุนค่ะหมุนพี่ไม่ต้องใช้แรงเยอะหมุนพอได้พอเดี๋ยวให้พี่อ้วนเช็ค
ใช้กี่ปอนด์
พี่อ้วนหมุนค่ะเก็บค่ะตรงข้ามกัน ตัวนี้จะปิดเหมือนยางรถยนต์ ไอ้ล้อรถ
โอ้โหนี่
เชฟขาพี่ ถ้าหม้อระเบิดก็เป็นพวกพี่นี่แหละปิดไม่แน่น
แล้วเปิดลูกหนึ่งนะพี่วัน
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
พอตึงมือใช่ไหมอาจารย์ พอตึงมือนะ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่เขาเช็คใช้แรงงานนั้นคนเดียวพอเพราะว่าแรงดันจะได้เท่ากัน
ตัวก็เล็กนะฮะ
เขาจะได้ปิดได้สม่ำเสมอมันจะได้ไม่เอียงข้าง
ตอนเปิดรบกวนปิดคนหน่อยนะครับ
พี่ปิดพี่ก็ต้องเปิด
พี่อ้วนเป็นคนปิดก็ต้องเปิดด้วยครับ
ใช่
ได้ยัง
พี่ถามใครอ่ะ พี่ถามใครอ่ะ
ได้
โอเค
ครับ
นะคะหม้อนี้ก็เรียกว่า autoclave หรือหม้อนึ่งแรงดันไอนะคะตัวนี้คือ safety valve ตรงกลางคือ safety valve ตัวนี้ดูแรงดันถ้าเป็นดูตัวแดงก็คือ ปอนด์ต่อตารางนิ้วถ้าเกิดดูตัวดำก็คือบาร์นะคะตอนนี้ก็ดูอุณหภูมิทั่วไปอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่31องศานะคะตัวนี้เป็นวาล์วธรรมดาเปิดปิดเอาแรงดันออก นะคะเสร็จแล้วเราปิดเรียบร้อยแล้วเราใส่ประมาณได้120ขวดนะคะในกรณีนี้ถ้าปกตินึ่งเฉพาะวุ้นจะนึ่ง30นาทีถ้าเกิดนึ่งข้าวฟ่างจะนึ่ง45นาทีพี่บอกว่าบางคนอาจจะนึ่งน้อยกว่านี้ก็ได้ครับแต่เขาจะใช้ระบบไฟฟ้ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรระบบไฟฟ้ามันจะดีกว่า นะคะเพราะมันอัตโนมัติหมดเลยไม่ต้องทำอะไรแต่ตัวนี้เราจะใช้แก๊สใช้อะไรเราก็เลยต้องบวกลบนิดนึงเพื่อให้มันได้ 100% นะคะให้จับเวลาตอนที่ แรงดันได้15ปอนด์ต่อตารางนิ้วแล้วก็อุณหภูมิได้121องศาเซลเซียสนะคะเริ่มจับเวลาไป30นาทีถ้าเป็นข้าวฟ่างก็45นาทีแต่ในกรณีนี้นึ่ง2อย่างรวมกัน เราก็จะจับที่เวลาเยอะสุดคือ45นาที นะคะ จากนั้นปิดเรียบร้อยแล้วก็ เปิดแก๊สนะคะเปิดแก๊สเสร็จแล้วดูไอ้น้ำให้ไอ้น้ำขึ้นสม่ำเสมอ จะอยู่ประมาณที่90องศาแล้วก็ปิด วาล์วลงพอปิดวาล์วลงแล้วนั้นจะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง15ปอนด์ตัวนี้ก็จะมา121ก็ลดไฟลงเลี้ยงไฟไปเรื่อยๆถ้าถึงแล้วให้เริ่มจับเวลาเลยแล้วก็เลี้ยงไฟไปเรื่อยๆครบ45นาทีก็ปิดลงนะคะพอปิดแก๊สเสร็จแล้ว ค่อยๆระบายแรงดันออกถ้าเกิดเปิดตู้มทีเดียวเลย หม้อมันก็
ระเบิด
จะแตกมันจะดันขึ้นตามแรงดันนะคะมันจะแตกได้ค่อยๆเปิดเอียงทีละน้อย45 45แล้วค่อยเปิดให้หมดแรงดันก็จะค่อยๆลดลงจนถึงศูนย์ถึงศูนย์ปุ๊บค่อยเปิดออกนะคะ แล้วก็รอให้มันเย็นนิดนึงค่อยยกออกมาถ้าเกิดยกออกมาเร็วเลย ข้างในมัน อุณหภูมิสูงก็คือ121ข้างนอก มันเย็น ปะทะกันนะคะร้อนกับเย็นปะทะกันจะเกิดไอน้ำเยอะ นะคะเราก็จะรอให้มันอุ่นๆนิดนึงค่อยย้ายออกมาแล้วค่อยไปนอนขวดนะคะก็คือเพิ่มพื้นที่ของวุ้นนอนเอียงให้วุ้นแข็งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะพาขยายเชื้อลงนะคะวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ
แล้วจุดตรงไหนจุดข้างล่างนี่แหละ
ใช่ค่ะจุดที่หัวข้างล่างเลยเหมือนกันกับ
อ๋อเหมือนกับเหมือน เตาแกงอ๋อโอเค
นึ่งเลยใช่
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวนี้ต้องนั่งเฝ้าตลอดเวลาเพราะเมื่อไหร่ที่มันไปที่121แล้วไม่ลดไฟลง มันก็จะทำงานหนักไปเรื่อยๆ safety valve ก็จะทำงานไปเรื่อยๆ safety valve ไม่ใช่ตัวนี้จะระบายได้น้อยมาก แค่ลดความดันลงทีละนิดทีละนิด แล้วถ้าเกิดอุณหภูมิยังร้อนยังเร่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะระเบิดนะคะ ก็เลยต้องมีคนเฝ้าเพื่อลดไฟลงนะคะ แต่ถ้าเกิดหลังจากที่ได้อุณหภูมินะคะ มันจะใช้ไฟแค่เบามาก จะไม่ค่อยเปลืองแก๊สแล้วนะคะ เดี๋ยวจุดแก๊สเลยค่ะ มีใครสงสัยอะไรไหมตัวนี้จะได้ทั้ง 100 ได้ทั้ง100%เลย
แรงดันครับ
นะคะ ขวดคือขวดจะสะอาดแล้วก็ได้ 100%ฆ่าเชื้อได้ทุกอย่างเลย
ตกลงหม้อนี้พี่อ้วนเป็นคนดูแลแล้วใช่ไหม
ให้คนดูแล พี่โรดแหละกับพี่อ้วนดูแลหม้อเฝ้าหม้อห้ามไปไหน นะคะ
แรงดันมีโอกาสจะสูงกว่า
ไป
เนี่ย
ถ้า อุณหภูมิกับแรงดันจะสัมพันธ์กัน ถ้าเกิดอุณหภูมิไปสูงกว่าแรงดันก็จะไปด้วย
เราก็ต้องเบาแก๊ส
ใช่เราต้องเลี้ยงแก๊สหน้าที่หลักคือตอนนี้ต้องดูแก๊ส ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดให้แรงเลยค่ะ เอาอันนี้ออกเลยค่ะ เอาออกเลย
นี่เป็นการเพิ่ม
เอาอยู่ตรงปากแก๊สเหรอ
อุณหภูมิ
ใช่ค่ะ
ตัวแรงมาก
นะคะเปิดแก๊สสุดหรือยัง เปิดแรงกว่านี้ก็ได้นะ แล้วก็จากนี้นะคะให้ดูไอ้น้ำเมื่อไหร่ที่ไอ้น้ำขึ้นสม่ำเสมอ คือไล่อากาศออกให้หมดนะคะ ไม่ให้มีอากาศด้านในแล้วก็ปิด วาล์วลง แล้วก็ดูอุณหภูมิดูแรงดันให้มันได้121ได้15ปอนด์ก็จับเวลา แล้วก็ถ้าเกิดอุณหภูมิมันเริ่มสูงกว่านี้ก็ลดไฟลง แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่าจะให้ ก็ปิดแก๊สแล้วก็ค่อยๆกินมันขึ้นมาน้อยไล่แรงดันออกนะคะ